อืมเพื่อนสมัยเรียนน่ะมันเคยมีบุญคุณบุญทันกันเงี้ยก็ช่วยเหลือเราไง อืม
ซื้อให้ตัวเองทั้งที่ฉันก็บ่นหลายทีแล้วว่า มือถือฉันน่ะ ทั้งเก่าทั้งช้าเก่ากว่าเธอตั้งเยอะ
เดี๋ยวเอาไปให้เจ้าของเครื่องก่อนนะ
ออกไปไหนก็ไป
อ่าสวัสดีครับทุกคนก็พ่ออินเองนะครับก็คลิปนี้นะเราจะมาทำคลิปซื้อมือถือใหม่ให้แม่แอนกันแต่ว่าซื้ออย่างเดียวคงไม่สนุกนะเดี๋ยว เอ่อเราจะมีเซอร์ไพรส์มีแกล้งนิดหน่อยนะฮะแม่แอนเนี่ยใช้มือถือเครื่องปัจจุบันเนี่ยมาหลายปีแล้วแล้วก็มันก็พอเก่าระดับหนึ่งอะเก่าก็มันก็มีมีชงมีช้ามีเอ๋ออะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเวลาแบบรุ่นโทรศัพท์รุ่นใหม่ออกมาเครื่องเก่าจะเอ๋อ <laughs> ไม่รู้มันทำไมมันมันตั้งตั้งเวลาตั้งเขาเรียกว่าตั้งระเบิดเวลาไว้หรือเปล่าเนาะก็เลยเออเออน่าจะถึงเวลาที่จะต้องอัปเกรด มือถือให้ให้ให้แม่แอนหน่อยแล้วล่ะงั้นก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปซื้อมือถือแล้วก็มาดูกันว่าเราจะ เซอร์ไพรส์สนุกสนุกยังไงไป พ่ออินก็เลยมาที่นี่แหละครับจะมาซื้อที่ AIS นี่แหละ เดี๋ยวเข้าไปซื้อที่เซเลเนตนี่แหละอ่าตอนนี้เราจะมาเนี่ยไอ้รุ่นนี้ก็คือเป็นรุ่นไอ้ Flip Flip Galaxy Z Z Flip สี่เนี่ยนะฮะคือมันก็น่าจะเหมาะกับแม่แอนแบบ ผู้หญิงเนอะเหมือนพกตลับแป้งแล้วก็ เวลาเขาแบบนั่งทำอะไรอยากจะถ่ายก็นี่อย่างนี้ได้เขาก็จะสามารถ เออเนี่ยนั่งแล้วก็ถ่ายเซลฟี่ตัวเองกินคงกินข้าวอยากจะเซลฟี่ตัวเองก็น่าจะทำได้ มันก็น่าจะดีสีดำเนี่ยไม่เหมาะกับผู้หญิงหรอก ฟ้าก็ คือคิดว่าเดาว่า แม่แอนน่าจะชอบไม่ม่วงก็ rose gold เลือกไม่ถูกจริงๆ พอเราทำเป็นคลิปเซอร์ไพรส์ปุ๊บเราก็เลยไม่เจ้าของมันเขาเลยไม่ได้เลือกไง ว่า เขาจะชอบสี ไอ้นี่ม่วง หรือ จะเป็น rose gold เนี่ยปัญหาพอทำคลิปเซอร์ไพรส์มันก็อย่างเงี้ยได้ของแถมด้วยวันนี้ โอ้น้องเกณฑ์ชอบพอดีแน่นอนเหลืออันเดียวพอดี
เหลือเหลือ เหลือเหลืออันเดียวใช่ก็คือถ้าซื้อเครื่องถัดไปก็ไม่มีของแถมละถูกต้องใช่
อ๋อไม่มีแล้วนะโอเคโอเคมาแล้ว
อ่าเช็คริ้วรอยตัวเครื่องรอบนอกก่อนเปิดเครื่องนะครับเดี๋ยวผมดึงออกให้
ได้ครับ นี่ของแม่แอน เดี๋ยวเขาให้เราเช็คริ้วรอยก่อน อืมมันก็ยังไม่แก่นะมันไม่น่ามีริ้วรอย
ยังไม่มี
<laughs> เรียบร้อย เดี๋ยวเราเอาไป เซอร์ไพรส์แม่แอนกันแต่ว่าเราจะเซอร์ไพรส์แบบ dark dark นิดนึงเดี๋ยวไปดูกันเป็นยังไง
ซื้ออะไรมา
ซื้อมือถือมา มือถือใหม่
อืมของใครอ่ะ
ของเพื่อน ซื้อให้เพื่อนเป็นของขวัญ
ซื้อให้เพื่อนเนี่ยนะดูหน่อยไหมรุ่นอะไร โห ซื้อให้เพื่อนต้องซื้อแพงขนาดนี้เลยเหรอ
อืมเพื่อนสมัยเรียนน่ะมันเคยมีบุญคุณบุญคันกันเงี้ยเขาช่วยเหลือเราไง อืมมันมือถือพังไง ก็เลยแบบเออตั้งใจซื้อให้เขา ป้าว่าป้าจะซื้อเครื่องด้วยเพราะว่าเครื่องป้าช้าแล้ว อืดอืด <coughs> รุ่นใหม่มา
ซื้อให้เพื่อน ซื้อให้ตัวเองทั้งที่ฉันก็บ่นหลายทีแล้วว่า มือถือฉันน่ะ ทั้งเก่าทั้งช้าเก่ากว่าเธอตั้งเยอะ ไม่สนใจเออดีเนาะมีของขวัญเพื่อน
เออไปซื้อด้วยกันก็ได้ไม่ต้องงอนหรอกแอนอยากได้รุ่นอะไรล่ะ ซื้อใหม่ก็ได้
เออเดี๋ยวถ้าฉันจะซื้อฉันก็ซื้อของฉันเอง ไม่ซื้อแล้วก็ได้เครื่องนี้ก็ใช้ได้อยู่
งอนเหรอ เดี๋ยวเอาไปให้เจ้าของเครื่องก่อนนะ
เอาไปไหนก็ไปไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ธุระอะไรโครงการอะไรของฉันเลย
ไม่อยากรู้เหรอเจ้าของเครื่องคือใครอ่ะ
ถ้าเธออยากบอกฉันน่ะเธอก็บอกตั้งแต่ต้นแล้วจะมาบอกทำไมเพื่อนเพื่อน
อ่ะ อย่างงอนนะรีบเตะรีบเตะซื้อให้แอน ซื้อให้แอน
แกล้งอะไรเนี่ยนี่เตะเตะ
หมาเห่า เดี๋ยวหมากัดนะแต่ซื้อมือถือใหม่มาให้ อันนี้ซื้อให้ตั้งใจแต่ว่ามีปัญหาเดียวนะ
อะไร
ไม่รู้สีที่เลือกมา
แล้วทำไมไม่พาไปซื้อ
ชอบไหม ก็เดี๋ยวมันไม่เป็น
จะได้ได้สีที่ถูกใจ
เดี๋ยวมันไม่เป็นคลิป ให้มันมีความนี่หน่อยอ่ะ แกะดูสิถูกใจไม่ถูกใจ รุ่นเนี้ยเห็นไปจับมาสองสามทีแล้วไง เออแต่ว่าลืมดูไงว่า สีอะไรอะที่จับอะ
ไม่ถูกเอาไปเปลี่ยนเลยเอาไปทิ้งเลย
ไม่ถูกใจเอามาจะใช้เองมาใช้เองได้ ถูกใจไหมสีอะไรสีม่วงถูกต้องปะ
ได้อยู่
ได้อยู่เหรอตอนแรกกำลังเลกับสีโรสโกไม่มีรางวัลเหรออุตส่าห์อุตส่าห์อุตส่าห์ทำให้เซอร์ไพรส์
ไม่มี ต้องลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ
นี่นี่ซื้อให้นะซื้อให้ให้ไงเคยเป็นเพื่อนไงเพื่อนสมัยเรียนไงเป็นเพื่อนมาก่อนไงฮะใช่ไหมเนี่ยพูดตรงเป๊ะเลยเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วก็เออตอนนี้ไม่ใช่เพื่อนละฮะ เคยเป็นแฟนตอนนี้เป็นเมีย <laughs> ชอบไหม
แกะยังไงอะ
ชอบไหมคะ
สิชอบ
ฮะ
ชอบ
ชอบเหรอ <laughs> ไม่โดน
ไม่เอาแค่นี้แหละ
<laughs> ไม่โดน
แค่นี้แหละ
แล้วมีรางวัลอะไรอ่ะ
นั่นแหละ
อ๋ออ๋อหมายถึงว่า
ไม่ใช่ ไม่เกี่ยว
อ่ะ <laughs> ไหนไหนลองเปิดเครื่องให้ดูหน่อย เปิดเป็นป่ะ
ไม่เปิดไม่เป็น ไปที่ร้านมันก็เปิดอยู่แล้วไหม
เปิดสิ เออเปิดเลย
แล้วมัน
นี่พับพับไปดูหน่อยพับไปดูหน่อยโอ้ นี่นี่นี่
มันไม่ไม่เหมือนเครื่องสมัยก่อนนะสตาร์เทคมันจะแบบ
อะ
เสียงมันจะแครก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครสตาร์เทคใครเขาใช้กันเดี๋ยว นี่คนที่ดูคลิปกูยังไม่เข้าใจกันหรอกฮะ
เปิดเวลา เวลาปิดมันจะแครกเวลาเปิดก็แครกแครกชอบเปิดเปิดเปิดปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สตาร์เทคนี่มันรุ่นเรามอต้นนะจ๊ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่โอเคก็อันนี้ก็แม่แอนได้มือถือใหม่เรียบร้อยหน้าตายังดูแม่จะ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 ดีใจแต่ว่าจะเป็นบ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย